ถูกใจแล้วห้วย
โอมคาถานิยม เสกมนต์ไปข่มหัวใจคนจร อย่าเป็นอันกินอันนอน อย่าเป็นอันกินอันนอน ข่มใจคนจรให้กับเมืองร้อยเกิน ฝากใจเป็นเสียงลำเพลิน บ่าวเมืองร้อยเกิน ลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เสียงอ้ายนี่ไง ส่งตามสายลม โอ้ยเด้นางสาธุเด้อ ขอจงมาบทคาถานำ
ครับ
โอ้ ดีใจแล้วเนาะ ดีใจหลายแล้วเนาะ ได้น้ำได้หยังได้ โอ้ จังหวะก็ตื้นแล้ว เพียงหัวเข่าเนี่ยเนาะ เป็นห้วยแล้วก็โก้เลยบาด
บ่ได้ขุดลอกมาจักปีแล้วครับห้วย
30 กว่าปีแล้ว ลอกตั้งแต่สมัยไหน 31 พุ้น
ล่าสุดปี 31
ครับ อันหมดแล้ว
36 ปีนี่
พุ้นแหละเนาะ ดีใจคือเก่าหั่นล่ะ เพราะว่ามันสิได้ใช้น้ำเด้ งัวควายไปเขายามแล้งยามหยังก็สิได้กินน้ำแม่นบ่ เป็นการเกษตรก็สิได้กินน้ำเป็นหยัง แต่ว่าห้วยนี่ โอ้ย ถูกใจ ถูกใจ ถูกใจแล้วห้วย
ยังได้เกี่ยวบ่เคยเหลียวแลมอง มีแต่จ้องมาผ่อรอแต่มาจากบ้าน